จริงๆมันไม่มีอะไรเลยก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะก็พอตื่นเช้าวันรุ่งขึ้นใช่ไหมก็เปิดอ่านข่าวคอนเสิร์ตพี่เจ ก็ไปเจอไปเจอไปเจอเนื้อข่าวอันนึงมันก็มันก็มีรูปครบทุกคนเลย แล้วก็มีไล่ชื่อศิลปินมาว่าแขกรับเชิญมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็กระโดดข้ามชื่อเราไป ซึ่งต้องบอกว่ามัน double กับรายการทีวีอันหนึงที่ก่อนหน้านี้เพิ่งดูตอนเช้า ก็คือมีสกู๊ปข่าวเหมือนกันว่ามีคอนเสิร์ตพี่เจ ศิลปินแขกรับเชิญตัดภาพมาคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามแล้วก็ข้ามไอซ์ ศรัณยูไปไม่กล่าวถึงด้วยนะ แล้วก็แล้วก็ก็ไม่มีอ่ะก็เลยแบบอ่ะโอเคอ่ะสองช็อตก็เลยก็เลยทวิต <laughs> คือรายการทีวีอันหนึงแล้วแล้วก็มาแล้วก็มาข่าวอันนี้อีกก็เลยขำๆอ่ะไม่มีอะไรก็เลยแบบว่าไอเองไออยู่นี่ฮัลโหลฮัลโหลไออยู่นี่เท่านั้นแหละไม่มีอะไร
ไม่ได้นอยหรืออะไรยังไงใช่ไหม
ก็ผ่านไปเข้าเข้าใจแล้วครับ เพราะว่าคือจริงๆจะบอกว่าเนี่ยมันมันเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าบางทีแบบเราทำงานอย่างเงี้ยเราอย่างสัมภาษณ์ไมค์รวมอะไรเงี้ยบางทีคือมันมันมีหลายคนที่แบบพี่ๆต้องพูดถึงใช่ไหมบางทีเขาก็ไม่ได้พูดถึงเราไปบ้างหรืออะไรบ้างอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติไอไอไม่ได้ออกมาพูดในทุก ๆ ครั้งอะนะคือในบางครั้งเขาก็ไม่ได้กล่าวถึงเราไม่ได้อะไรเงี้ยมันมันก็เข้าใจได้ เพราะว่าเอ่อคนมันเยอะแล้วเขาก็ต้องเขาก็ต้องกล่าวถึงคนที่มันอยู่ในกระแสหรือว่าคนที่ แบบพูดถึงแล้วมันแบบนึกภาพมวลรวมออกอะไรเงี้ยแต่ว่าเพียงแต่ว่าคอนเสิร์ตเนี้ยมันคนมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วมันเหมือนภาพมันเรียงเรียงเรียงกันมาแล้วอ้าวตอนเราออกมาตากล้องคนไหนว่าไปเข้าห้องน้ำเนี่ย <laughs> อะไรเงี้ยก็เลยก็เลยแบบขำๆมากกว่าเขา คือแกคงไปเข้าห้องน้ำตอนไหนขึ้นเวทีพอดีเลยไม่มีภาพไว้ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็โอเคก็โอเคไม่เป็นไรแต่แต่ว่าตอนนี้ทุกคนคงไม่รู้ไม่มีใครรู้แล้วมั้งว่าเอ้ยตอนนี้ทุกคนคงไม่มีใครไม่รู้แล้วมั้งว่าไอซ์ขึ้นคอนเสิร์ตพี่เจแม้กระทั่งพี่เจยังส่งมาขอบคุณนะครับไอซ์เป็นกำลังใจ <laughs> โอ้พี่ ไม่ต้องไม่เป็นไร
คืนนี้พี่เจอินทวิตใจแล้วก็กลับมา
ก็คือพี่เจกับไอซ์นะพี่เจเป็นพี่ชายที่น่ารักของไอซ์อยู่แล้วแกน่ารักอย่างคอนเสิร์ตนี้แกก็เป็นคนชวนไอซ์เองให้ขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคือแกน่ารักกับไอซ์อยู่แล้วไม่มีอะไรครับ ทุกอย่างจบ
เรียกว่าเรามองมองมองแง่บวก
ไม่มีเรื่องอะไรครับ ใช่ครับก็ยิ้มยิ้มกันไปครับ แต่ว่าก็ฝากบอกพี่เขาไปแล้วเขาคือต้องบอกว่าสำนักที่ที่ไอซ์แซวไปเนี่ยพอเขารู้ปุ๊บเนี่ยเขาน่ารักมากเขารีบโทรกลับมาหาไอซ์แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดการแบบตกหล่นอะไรกันไปต้องขอโทษด้วยอะไรเงี้ยไอซ์ก็ไอซ์ก็ยังแซวเขากลับไปว่าเออไม่เป็นไรพี่แต่ว่าชื่อไอซ์นะชื่อไอซ์
อยู่ตรงนี้
ใช่ใช่เขาก็ยังเขาก็ยังให้กำลังใจก็ไม่มีอะไรก็ผ่านไปยิ้มยิ้มทำงานทุกวันดีกว่าครับ ใช่
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เหมือนตอกย้ำเลยยังไงไม่รู้ได้ข่าวว่าจะมีคอนเสิร์ตเป็กออฟไอซ์กลับมา
ครับ เนี่ยไปได้ข่าวกันมาจากไหนไอเพิ่งได้ข่าวตะกี้พี่พี่ณ พี อาร์ เพิ่งเดินมากระซิบบอกไอว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต Peck of Ice ต้องบอกว่าคือพอพอรู้ปุ๊บเนี่ยไอเพิ่งรู้ก่อนหน้านี้แป๊บนึงไอก็คุยกับออฟแล้วนะครับคือผลปรากฏออฟก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับและไอก็ไอก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็ก็ได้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 เรื่องได้ราวแล้วว่าว่าจริง ๆ แล้วน้องเป็กได้ได้พูดไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับว่าว่าจะมีคอนเสิร์ต Peck of Ice คือเล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วกันว่าก่อนหน้านี้สักสองสองสามปีที่แล้วอะครับ ทางทาง A-Time เนี่ยเขาเคยอยากที่จะทำคอนเสิร์ต reunion Peck of Ice เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ ไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ แล้วก็พอคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันมันเหมือนแบบจริงๆ Peck of Ice มันเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ทำขึ้นมาตอนนั้นเพราะว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวหนึ่ง ใช่ไหมครับเราก็เลยเป็นโปรเจกต์พิเศษทีเนี้ยพอสินค้าตัวนั้นมันจบแคมเปญไปเราก็ไม่ได้มาทำงานร่วมกันอีกแต่ทีเนี้ยโอเคหลายๆคนก็คิดถึงเราก็คิดถึงกันเองแหละเพราะว่ามันก็ยังมีไอซ์ไปร้องกับออฟไอซ์ไปร้องกับเป็กอยู่บ้างอะไรเงี้ยทีเนี้ยเรื่องมันก็ผ่านมาจนจนมาถึงตอนเนี้ยก็จริงๆยังไม่ได้มีการพูดคุยกันถามทางแกรมมี่แกรมมี่ก็ยังไม่รู้ว่าว่า คือคือเห็นน้องบอกว่าแบบมีหมายหมายถึงได้ยินว่าน้องๆบอกว่าเนี่ยแกรมมี่พยายามที่จะทำเป็กออฟไอซ์ตอนนี้
โปรเจกต์นี้มีจริง
ก็ยังหาไม่เจอว่าแกรมมี่คือคนไหนหมายถึงพี่คนไหนในแกรมมี่ที่จะทำเพราะว่าศิลปินก็ยังไม่รู้แล้วก็พี่คนไหนในแกรมมี่ก็ไม่รู้แต่ว่าก็ก็ได้ความแล้วไม่เป็นไรแต่เข้าใจกันเราเราพี่น้องกันเราคุยกันก็คืออ่าไอ้เจ้าเป็กเนี่ยเขาเขาได้พูดบนงานสักงานหนึ่งว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตเป็กออฟไอซ์ด้วยความรู้สึกที่ว่าเป็กเนี่ยเขาเขาอยากทำเขาอยากที่จะร่วมงานกันซึ่งจริงๆแล้วมันก็ดีคือคือเราทุกคนก็อยากที่จะร่วมงานกันใช่เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันยังไม่มีใครคุยเป็นเรื่องเป็นราวคือแกรมมี่ก็ยังไม่ได้คุยนักร้องกันเองก็ก็ยังไม่ได้คุยแต่ว่ามันก็เป็นมันก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่ตัวเป็กเองเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะร่วมงานกับทางไอซ์แล้วก็ทางออฟแต่ถามว่าพวกพวกเรารู้เรื่องหรือมันมีการสรุปหรือยังว่าจะมีคอนเสิร์ตนี้อะไรเงี้ยยังไม่รู้ก็ถามออฟตอนนี้ก็ได้ออฟก็ออฟก็เพิ่งจะได้รู้เหมือนกันว่าอ้าวตกลงจะจะมีเป็กออฟไอซ์อะไรเงี้ย
มีพร้อมไหมฮะ
ก็โอเคครับเพราะว่าจริงๆแล้วปีหน้ามันเป็นมันเป็นครบรอบสิบปีเป็กออฟไอซ์แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันมันยังไม่ได้มีการพูดคุยกันกันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าจริงๆทุกคนก็มีโปรเจกต์ของตัวเองไอก็มีละครเวทีตอนนี้แล้วก็มีละครต่อใช่ไหมครับแล้วก็พี่ออฟเองเขาก็มีรายการมีอะไรของเขาคือไอว่าไอว่าถ้ามันจะมีได้ในโอกาสพิเศษเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่าในระยะเวลาอันใกล้สมมติว่าตอนนี้ไอสัมภาษณ์พี่เสร็จแล้วไอกลับไปบอกว่าเอ้ยได้ยินเรื่องเป็กออฟไอซ์มาเราจะมาทำกันการทำคอนเสิร์ตอะพี่อีกอย่างต่ำๆเลยนะหกเดือนสมมุติว่าคุยกันจากวันนี้กว่าจะจองฮอได้กว่าจะอะไรได้อะไรเงี้ยมันใช้เวลาเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าสัมภาษณ์พี่จบแล้วนึกคึกอยากทำเป็กออฟไอซ์แล้วทำเลยอะไรเงี้ยไม่ได้คือเพราะฉะนั้นมันมันต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลาก็เลยยังไม่รู้ว่าตกลงมันจะมีจริงๆหรือเปล่าครับ
อืม แต่เรื่องของเรื่องมันมีกระทู้ขึ้นมาค่ะเป็นแบบบรรดาแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้เรื่องใหม่แล้วนะ
ก็คือเป็นกระทู้พันทิป
ว่าไงนะ
ต่อเนื่องอะ
อ่าบอกว่าส่วนแกรมมี่แบบว่าไม่อยากดูคอนเสิร์ตเป็กออฟไอคืออยากดูคอนเสิร์ตของเป็ก
แกมมี่บอกว่าแกมมี่ไม่อยากดู
ไม่ใช่ไม่ใช่กระทู้กระทู้ขึ้นมา
มันเป็นกระทู้ แฟนคลับตั้งกระทู้ขึ้น
อ๋ อ
คลับตั้งกระทู้
มาเฉยๆคน
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าบอกว่าไม่อยากดูคอนเสิร์ตเป็กออฟไออยากดูคอนเสิร์ตเป็กเดี่ยวก่อนอารมณ์ประมาณว่าเหมือนให้ความสำคัญกับเป็กแต่ว่าลืมเราสองคนไปอะไรอย่างเงี้ยในส่วนของพี่ไอซ์พี่ไอซ์แบบรู้สึกยังไง
ครับ อ๋อ อ๋อ ก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าอันอันนี้คือแฟนคลับน้องเป็กน้องเป็กใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งตั้งกระทู้นี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นแฟนคลับตั้งกระทู้นี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไอไอว่าความความอยากดูของคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเหมือนเหมือนคนอยากมาดูสี่แผ่นดินบางคนอาจจะซื้อบัตรมาเพราะว่าอยากดูพี่นกก็ได้หรือว่าอาจจะอยากดูอยากจะอยากดูไอซ์หรืออาจจะอยากดูกันคืออาจจะคอนเสิร์ตอะไรก็ตามก็อาจจะอยากดูใครก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าในที่สุดแล้วมันก็มันก็เป็นงานหนึ่งชิ้นที่ทุกคนทำงานร่วมกันนะใช่ไหมมันก็สมมติมันเกิดขึ้นมาจริงๆก็คงต้องบังคับดูทุกคนนะ <laughs> ก็ก็คงก็คงต้องต้องดูทุกคนอะไรเงี้ยก็ก็ไม่เป็นไรคือจะดูใครก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมติมันมีชิ้นงานใด ๆ ก็ตามร่วมกันจริง ๆ ก็ไอเชื่อว่าทุกคนแยกแยะได้มันคงเป็นคนส่วนน้อยอะไอว่านะหมายหมายถึงว่ามันคงเป็นคนส่วนน้อยที่จะเจาะจงไปเลยว่าอยากดูแค่คนนี้อะไรเงี้ยในที่สุดแล้วเขาก็คงให้กำลังใจทุกคนแหละไม่ว่าใครจะร่วมงานกันก็ตาม
แต่ส่วนตัวเราไม่ได้รู้สึกเสีย self เนาะที่ว่าเอ้ยเหมือนเราเหมือนตอกย้ำว่าเอ้ยไม่เราไม่มีตัวตนอีกแล้วหรอ
โอ้ไม่หรอกคือทุกคนทุกคนมีกลุ่มแฟนเป็นของตัวเอง แล้วจริง ๆ อย่างกลุ่มแฟนไอซ์ที่ที่มาวันนี้เขาก็เป็นแฟนทั้งของทั้งเป็กของทั้งออฟแล้วก็ของทั้งทุกคนพี่เจไอซ์ไปขึ้นคอนเสิร์ตหรืออะไรก็ตามเงี้ยคือไอซ์ว่าทุกคนก็ให้กำลังใจทุกคน คือไอซ์ว่าแฟนคลับที่ดี หรือว่าคนที่ให้กำลังใจศิลปินที่ดีอะนะหมายถึงว่าเวลาที่เราไปทำงานร่วมกับใครก็ตามอะมันนอกจากเราจะ support แล้วก็ยินดีกับกับตัวศิลปินที่เรารักแล้ว คือศิลปินของเราไปทำงานร่วมกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเราก็ต้องให้เกียรติให้ให้ความรักให้ให้การ support ศิลปินอื่นๆด้วย เพราะว่าในที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะย้อนกลับมาที่ตัวศิลปินที่คุณรักอยู่ดี ว่าว่าพี่จะเอ็นดูไอซ์ไหมคนรอบข้างจะเอ็นดูไอซ์ไหมหรืออะไรก็ตามอะเนาะอืม
โอเคครับสรุปว่าไม่ไม่ซีเรียสเนาะ
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร แต่เดี๋ยวต้องไปอ่านกระทู้อีกทีนะอ่านอ่านแล้วเดี๋ยวมาตอบใหม่ <laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีจริงๆอะไม่มีอะไร
อ่ะโอเคเร็วๆนี้จะมีละครรักซ่อนแค้นกำลังจะมา
ครับ
on แล้ว
ใช่ครับ รักซ่อนแค้นจะ on air สิงหานี้ครับ แล้วก็ต่อจากบ่วงเสน่หาก็เป็นแสบเสน่หานะครับ
อืม
ละครแซบแห่งปี แล้วก็ต้องรอดูว่ามันจะแซบต่อกันแค่ไหนนะครับ อีกอีกเรื่องหนึ่งครับแสบเสน่หา